กำลังกังวลว่าจะคุ้มหรือเปล่ากลัวทำไม่ได้ใช่ไหมคะ หลาย ๆ ร้านเลยที่ไม่กล้าทำเล็บขบเพราะว่าทำไม่เป็น ไม่กล้าทำไม่มีคนสอน ไม่มีอุปกรณ์ ไม่รู้จะใช้อะไรยังไง ไม่มั่นใจกับการทำเล็บ ไม่อยากใช้ลูกค้าเป็นหนูทดลอง สุดท้ายก็เลยไม่ทำดีกว่า จริง ๆ แล้วลูกค้าเคสเล็บขบนี้เยอะมากใช่ไหมคะ ตอนนี้ครูรวบรวมหลักสูตรวิธีแก้ปัญหาต่างๆ แล้วก็หาผลิตภัณฑ์ดีๆ และตัวครูก็บินไปเรียนเองถึงเกาหลี ในคอร์สครูจะสอนวิธีการดูแลเล็บขบแบบมืออาชีพค่ะ ประเมินปัญหาเล็บกันก่อน ว่าเกิดจากอะไรแล้วก็แนวทางวิธีการแก้ไข ให้ข้อมูลต่างๆ ที่คุณจะไปแนะนำให้กับลูกค้าได้ แล้วก็มีข้อมูลการติดตามผลด้วย ครูยังทำอีบุ๊กสรุปเนื้อหาเล็บขบเล็บเชื้อราเพื่อคุณจะได้ไปอ่านไว้เป็นข้อมูล รูปก่อนทำหลังทำแบบไม่ติดลายน้ำเพื่อคุณจะได้ไปโพสต์หาลูกค้ากันทำเมนูให้คุณไปเปลี่ยนโทนสีกันเอง แล้วก็ไปใส่ราคาเอาตามชอบ ตามฐานลูกค้าของคุณไม่ต้องไปจ้างใครเขาทำอีก แล้วก็มีรูปแบบการติดตามผลที่จะช่วยให้คุณ follow ลูกค้าได้อย่างง่ายๆ ยังไม่พอยังช่วยโปรโมทร้านของคุณในเว็บไซต์ของครูด้วย ลูกค้าก็จะได้หาซาลอนคุณภาพอย่างคุณเจอ ข้อมูลแน่นขนาดนี้แล้ว อุปกรณ์พร้อมส่งเต็มสต็อก สมัครก่อนเรียนก่อนไปทำก่อน อย่าปล่อยให้คู่แข่งแย่งลูกค้าคุณไปนะคะ สนใจสมัครจิ้มลิงก์โปรไฟล์หรือคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์นี้ค่ะ